อาการโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อจำเป็นต้องมีการดูแลในระยะยาว และการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อให้เกิดผลที่ดีขึ้นได้จริง การพบแพทย์เป็นประจำเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการจัดการของผู้ป่วย แต่การพบแพทย์มักจะเป็นการปรึกษาเกี่ยวกับวิธีทางการแพทย์ อย่างการทานยา โดยไม่มีเวลาเพียงพอให้กับกลไกการรับมือ หรือการจัดการอาการวันต่อวัน การทำให้อาการดีขึ้นต้องอาศัยการดูแลและ support แบบระยะยาวแนวทางปฏิบัติเพื่อการจัดการด้วยตนเองเช่นโปรแกรมจัดการโรคเรื้อรังของ Naluri ได้ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยคนที่มีอาการโรคเรื้อรังให้สามารถดูแลสุขภาพของตนเองไปพร้อมกับแบบแผนเฉพาะบุคคลที่มีทีมสหสาขาวิชาชีพเป็นผู้นำทาง สิ่งสำคัญที่ต้องจำคือการอยู่กับโรคเรื้อรังมีอะไรมากมายกว่าแค่การทานยาตามแพทย์สั่งจนถึงตอนนี้วิธีที่จะจัดการกับอาการเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดและในบางกรณีสามารถแก้ไขโรคได้คือใช้โปรแกรมปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ซึ่งจะคำนึงถึงสภาวะเฉพาะตัวของผู้ป่วยและพิจารณาดูด้านอาหารการออกกำลังกายและผลกระทบด้านจิตใจซึ่งถือว่าเป็นการดูแลแบบครบด้าน ถ้าคุณได้รับผลกระทบหรือมีความเสี่ยงมีอาการโรคเรื้อรังโปรแกรมการจัดการโรคเรื้อรังโดย Naluri เป็นสิ่งที่คุณต้องการเพื่อเริ่มต้น Naluri มีแบบประเมินการตรวจตัวบ่งชี้ทางชีวภาพแบบครบครันที่จะตรวจวัดคอเลสเตอรอลและ เอช บี เอ วัน ซี เพื่อใช้เป็นค่าเริ่มต้นสำหรับสุขภาพของคุณ จากนั้นด้วยแนวทางปฏิบัติจากผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือดิจิทัลรวมถึงทรัพยากรต่างๆ คุณจะเข้าสู่การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่ยั่งยืนที่สามารถลดปัจจัยเสี่ยงและให้ผลลัพธ์ทางสุขภาพที่วัดได้ เช่น ลดค่า บี เอ็ม ไอ ของคุณ หรือทำให้คอเลสเตอรอลและความดันโลหิตดีขึ้น และคุณจะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้โดยตรงในแอป Naluri และเมื่อพูดถึงแอป Naluri แอปจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของโปรแกรมจัดการโรคเรื้อรัง เป็นแหล่งรวมทุกอย่างในที่เดียวที่จะเชื่อมโยงคุณกับเครื่องมือและทรัพยากรสำหรับการเรียนรู้ การติดตามการปรับปรุงสุขภาพของคุณ และการฉลองหลักไมล์แต่ละครั้ง แอปยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ อย่างไม่มีสะดุดเพื่อการเฝ้าติดตามดูได้ง่าย โดยรวมถึงเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอล สมาร์ทวอทช์ เครื่องวัดความดันโลหิตและเครื่องวัดน้ำตาลในเลือด สิ่งที่สำคัญที่สุดแอป Naluri คือการเชื่อมต่อโดยตรงกับทีมโค้ชผู้เชี่ยวชาญจากสหสาขาวิชาชีพ ผู้ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อ support คุณแบบองค์รวม ทั้งด้านสุขภาพกายและจิตใจ ติดต่อกับพวกเขาทางแชท โทร หรือวิดีโอเพื่อทักทาย และรับคำปรึกษาได้อย่างสะดวกสบาย คุณจะได้รับการ support จากการประสานความร่วมมือกันของนักจิตวิทยาคลินิก แพทย์ที่ปรึกษา นักโภชนาการ เภสัชกร โค้ชฟิตเนส นักวางแผนการเงิน และโค้ชอาชีพการงาน เป็นการดูแลที่ทันท่วงทีและสำหรับเฉพาะบุคคล ถ้าเคยลองทำตามวิธีของตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะลดน้ำหนัก หรือลดความเสี่ยงต่ออาการโรคเรื้อรัง หรือคุณกำลังจัดการกับคอเลสเตอรอลสูง หรือความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือโรคหัวใจ เชื่อได้เลยว่าคุณคงได้ใช้ความพยายามพอสมควรที่จะทำต่อให้ได้ สะดวก มีแบบแผนรองรับ ซึ่งเพิ่มโอกาสให้เป้าหมายสุขภาพสำเร็จได้มากขึ้นถึง สาม เท่า เมื่อเทียบกับการทำด้วยตัวคุณเอง เรารู้ว่าสุขภาพเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้นข้อมูลทุกอย่างจะเป็นส่วนตัวและเป็นความลับตามมาตรฐานสูงสุด ไม่มีใครจะสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของคุณได้ยกเว้นโค้ชของคุณ ไม่แม้กระทั่งนายจ้างของคุณ ดังนั้นถ้าคุณพร้อมที่จะลงทุนกับตัวเอง เราก็พร้อมคอยต้อนรับคุณ สุดท้ายแล้ว สุขภาพของคุณคือความมั่งคั่ง สุขภาพที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นวันนี้